โมจะไปทำบุญค่ะ ไปกันเลย บอกน้องๆ ไปกันเลย เย้ด้วยเย้ด้วยเย้
เช็ดก่อนลูกโอเค เช็ดตัวอื่นด้วยเช็ดตัวอื่นด้วย เช็ดตัวข้างหลังด้วย
เช็ดเลยเช็ดหมดทุกตัวเลย
นี้ด้วยตัวนี้ไปตัวนี้
น้องๆน้องๆดูพี่โม พี่โม
พี่โมจะไปทำบุญ
พี่โมบอกน้องๆที่จะไปทำบุญ เร็ว
ก่อน
เร็ว
ก่อนค่ะ
เร็ว
ทุจ้าทุจ้า
ไหนรถเราจอดตรงไหน
ออกมาก่อนดิ
โมจะไปทำบุญค่ะ ไปกันเลย บอกน้องๆ ไปกันเลย เย้ด้วยเย้ด้วยเย้
ไปทางซ้ายมือ
มา
อันไปน้ำ
เปิดมาโยม ที่นั่นบอกไปขอบคุณบอก คนนั่นว่าอันโทรไปถามกำลังเห็นหน้ากับคุณอยู่เด้อว่านั่นเพิ่นก็ว่าโอ้ยหิวเข่า ยังไม่
จุดเรียนมาจุด
นั่งสวยๆค่ะ
แต่ว่าเราไม่เห็นใครดู ขึ้นไปขึ้นไปอ้อมมาอ้อมมา ทางเกี่ยว
อิมินา สักกาเรนะ ทางสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เขาเนาะ สร้างน่ะสร้างชาติเลย35,000
ชาติ
สร้าง ยักษ์เลย180,000
โอ้จาก90,000เลยอยู่35,000 35,000
สร้างยักษ์เลย48 180,000วัดเลย
ห่วย
สร้าง
หนึ่ง 2 9 ตาเป็นอะไร โอ้เอาเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร โมขึ้นไหมนี่สำล้อนี่โม โม ขึ้นไหมนี่โม สำล้อไหมนี่
ไปขึ้นรถกลับบ้าน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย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 
คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็วสู้ช่วยด้วย
สวัสดีค่ะ
ช่วยด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถึงว่ามีไปไหนมันร้อน ไปหาตากับยายกันเถอะ